สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมารีวิวรถรุ่น Sport Glide ครับว่าเจ้า Sport Glide มีจุดเด่นยังไง มีดีตรงไหนนะครับ ส่วนเรื่องราคาแล้วก็ยอดดาวผ่อนออกรถเบสจะทำไว้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เบสด้วยนะครับผม เราจะเริ่มต้นด้วยที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของ Sport Glide นะครับ จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ขนาดใหญ่ มาด้วยกับ fairing นะครับ ชิวหน้าที่สามารถปลดออกได้เพียงง่ายดายนะครับ สำหรับใครที่ใช้ในเมืองก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ระบบโช้ค โช้คหน้าจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับนะครับ มากับวงล้อขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นล้ออลูมิเนียมนะฮะ ทำให้น้ำหนักเบา ต่อไปนะครับผมจะลองมาดูด้านข้างฝั่งซ้ายกันนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายชุดขับเคลื่อนจะเป็นสีโครเมียมนะครับ หัวเทียนจะให้มาสี่ตัวนะครับ หน้าสองหลังสอง ตัวเบาะนั่งจะมีเบาะนั่งคนซ้อนสามารถถอดออกได้ครับ ในกรณีที่ใครขับรถในเมืองนะครับ ไม่มีแฟนซ้อน รู้สึกอยากให้คล่องตัวก็สามารถถอดเบาะหลังออกได้ ชุดพักเท้าจะให้มาเรื่อยเลยนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดจะเป็นความเร็วอนาล็อกนะครับ ตัวหน้าปัดจะมีระบบ เอ บี เอส โชว์ขึ้นนะครับ เกียร์ว่าง เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คเครื่องยนต์นะครับ ตัวไมล์นะครับ จะเป็นไมล์ดิจิตอล แล้วก็มีวัดน้ำมันขึ้นมาให้เป็นดิจิตอลเช่นกัน เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีหนึ่ง จะมี trip A นะฮะ trip B น้ำมันเครื่องในถังวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เวลานะครับ แล้วก็วัดรอบเครื่อง เป็นวัดรอบเครื่องดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะฮะโอเค ส่วนฝาถังน้ำมันจะอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ สามารถเปิดออกได้เลยฝั่งซ้ายจะเป็นฝาถังน้ำมันหลอกเช่นเดียวกันกับตัว Heritage นะครับ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้ว โอเค มาดูสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ trip A trip B แต่ ไฟสูง ไฟบีม ไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็จะมีปุ่ม Cruise Control นะฮะ ล็อกความเร็วเวลาเราวิ่งในระยะทางที่ไกลๆ ตัวนี้จะช่วยให้เราสบายขึ้นมากๆเลยฮะ โอเค ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็จะมีปุ่ม Switch on Off นะครับ ปุ่ม Start ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟเลี้ยวฝั่งขวานะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของกระเป๋า กระเป๋าเขาจะเป็นกระเป๋าพลาสติกมาให้นะฮะ สามารถถอดออกได้เป็นกระเป๋าปลดไวนะครับ ใครที่ใช้ในการเดินทางถือว่ากระเป๋าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ เปิดก็จะเป็นตำแหน่งคล้ายๆกันกับของ Touring นะฮะ แต่กระเป๋าตัวนี้มีความพิเศษตรงว่ามีโช้คเข้ามาให้ด้วยเลยนะครับ วิธีการปลดเนาะก็สามารถดึงนะครับ ถอดออกได้เลยครับ ถือว่าง่ายดายมากๆครับ ขออนุญาตปิดนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟท้ายจะอยู่รวมกัน บางโคนจะเป็นบางโคนสั้นนะครับ ขนาดล้อหลังจะเป็นขนาดล้อ สิบหก นิ้วนะครับผม ล้ออลูมิเนียมเช่นเดียวกัน ท่อจะให้ท่อจากโรงงานมาเป็นท่อ สองออกหนึ่ง นะครับ มาด้วยกำลังเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี หรือ หนึ่งร้อยเจ็ด คิวบิกนะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบ หก สปีดนะครับ พักเท้าจะเป็นพักเท้า forward มาให้เลย สำหรับคนที่ขายาวตัวนี้ถือว่าสบายมากๆครับ ท่อเป็นท่ออลูมิเนียม ท่อขออนุญาตนะครับ เป็นท่อโครเมียม ปลายท่อเป็นสีดำ สวยงามมาก โดยรวมรถถือว่าเป็นรถที่ใช้ในเมืองได้ แล้วก็ใช้ทางไกลได้ดีครับ ตัวระบบโช้คนะครับ นอกจากจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับแล้ว ยังมีตัวปรับโช้คหลังให้ สามารถปรับโดยการคลิกแล้วฮะ สะดวกสบายมากครับ ไม่ต้องเปิดใต้เบาะมาปรับเหมือนหลายๆรุ่นนะครับ ตัวนี้จะให้มาครบ แล้วก็ราคาไม่แพงครับส่วนราคาตัวนี้นะครับ จะแพงกว่าสีดำเงามา หนึ่งหมื่น บาท ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเป็นชุดสีนี้หรือว่าสีอื่นจะเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ Sport Glide เดี๋ยวเบสจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงดูครับ ระหว่างท่อ สองออกสอง กับ สองออกหนึ่ง สต็อกโรงงานจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ กับราคาไม่ถึงล้านนะ รถคันนี้ รายละเอียดการออกรถนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจตัว Sport Glide นี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ อยู่ใต้ คลิปนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าใครที่อยากดู การรีวิวรถ หรือว่าเดี๋ยวเบสจะลงคลิป รถแต่งสวยๆให้ดูครับผม ขอบคุณมากๆครับ